ทุกคนเห็นพาเลทที่มีสต็อกข้าวเกรียบปลาวางอยู่ไหมคะ เรียงกันเป็นยาวเลยค่ะ พาเลทของเรามีเยอะมากนะคะ เพราะเราจำเป็นต้องสต็อกของเยอะค่ะ ลูกค้าประจำเราเยอะมากค่ะ จริงๆ พี่นีก็ใช้พาเลทนี้มาหลายปีแล้วนะ แต่รู้สึกขัดใจตรงตอนที่เราจะทำความสะอาดค่ะ ไม่สามารถที่จะล้วงไม้กวาดเข้าไปลึกๆได้ค่ะ ต้องรอให้บรรจุของตรงนั้นหมด แล้วถึงจะยกพาเลทออกไปแล้วทำความสะอาดค่ะ ทีนี้ก็เลยลองสั่งชั้นวางของมาหนึ่งอันค่ะ ประกอบเสร็จแล้วเช็คดูค่ะว่ารับน้ำหนักไหวไหม แล้วลองเอาสินค้ามาวางดูค่ะ ปรากฏว่าวางข้าวเกรียบได้ 1 ชั้นต่อ 100 โลค่ะ เราต่อขึ้นไป 2 ชั้นค่ะ เท่ากับว่าเราเก็บได้ 1 แถว ได้ 200 โลกันเลยทีเดียวค่ะ แถมสะดวกตอนทำความสะอาดด้วยค่ะ สามารถล้วงไม้กวาดล้วงเครื่องดูดฝุ่นได้สบายๆเลย อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ เรื่องความสะอาดเนี่ย ทีนี้ก็ไม่รอช้าค่ะ ได้ไอเดียเลยค่ะ สั่งชั้นมาเพิ่มอีกเพียบเลยค่ะ ไว้ของมาถึงเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะ